ขาดไปแล้วหนึ่ง
ซัดเต็ม
ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ
ชัดเจน
ให้เฟิร์ส โชว์พลังเตะซึ่งทีมงาน Super Hundred บอกว่าเขาเตะแรง แต่เราอยากรู้ว่าเขาแรงขนาดเตะลังไม้ให้แตกได้หรือไม่ โอกาสคือสามครั้งครับมีบอลสามลูกถ้าลูกแรกเตะไม่โดนก็คือเสียโอกาสไปฟรีๆ
ครับ
เฟิร์สครับเตะเพื่อให้ลังไม้แตก
ครับ
โอ้โหพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
สู้เพื่อแม่ครับ
ท่านคณะกรรมการครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไม้กระเด็นไปโดนเนี่ยเรามายืนตรงนี้กันดีไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะ ยืนห่างๆดีกว่า
เอาเอาเอาพี่หอยใส่ไว้ในลังได้ไหมคะ
จะบ้าเหรอ
โอกาสสามครั้งนะครับโอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ เชิญครับ มาทดสอบพลังเตะของศูนย์หน้ากันครับ
โอ้ย
มาแล้ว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 
ลูกแรกครับ
มามามา
ลูกแรก ลังยังอยู่ในสภาพใกล้เคียงเดิมครับ
ครับ
ยังเหลือโอกาสอีกสองครั้งครับเฟิร์สครับต่อเนื่องเลยครับ
จัดการมันเลยเฟิร์ส
โอกาสครั้งที่สองนะครับ
นี่
อยากวางใกล้กรรมการหน่อยเพราะว่าจังหวะกระเด้งกลับมา
มันจะได้โดนเต็มเต็ม
เฟิร์สครับถ้าพร้อมแล้วได้เลยครับ
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้โห โอ้โห ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจน
ภารกิจที่สองผ่านครับ
รุนแรง
ท่านคณะกรรมการครับภารกิจสุดท้ายที่เราจะท้าทายเฟิร์สเป็นแบบนี้ครับ
ให้ปัก
ให้เสียบ
เข้าไป
โจทย์คือให้เตะลูกบอลเสียบเข้ามาในนี้ครับ
เฮ้ย
ยากนะยากมาก
ยากมาก
ยากมากอันนี้ยาก
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญได้ครับ สิ่งที่เหลือเชื่อได้เกิดขึ้นแล้วครับ โอ้โห ทำได้สำเร็จครับเฟิร์สครับ ตรงนี้นะครับเฟิร์สครับ และนี่คือภารกิจสุดท้ายครับเตะตอกอิฐ
อ๋ออีด
ตากันครับมันมีอิฐวางอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เตะครั้งเดียวสุดแรงต้องแตกอย่างน้อยสามอันครับ
ครับ
รวบรวมสมาธินะครับ
โอ้ย แตกหมดเลย <laughs> เอาดิเอาดิ แตกหมดเลย
กระจุย
ตาครับ ไม่แรงไปหน่อยแล้วครับ สามอันก็หล่อแล้วตา ห้าอันหล่อเกินไปสุดยอดครับ ตาครับเดี๋ยวผมท้าโจทย์พิเศษครับถ้าตาทำได้ให้เพิ่มของแถมได้อย่างหนึ่งให้คุณยาย ตกลงไหมตกลงไหมเกี่ยวก้อยกัน ทีมงานครับอิฐจากห้าก้อนขอเป็นหกก้อนครับ มั่นใจเมื่อไหร่เตะเองเลยนะครับตา รวบรวมพลังครับ เอ่อคืออย่างนี้นะครับที่ผมเห็นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ โอ้โห
ซัดเต็ม
โอ้
ชัดเจนฮะ
ยชัดเจนนะครับ สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ โอ้โห ตาครับตาเห็นทีมงานผมชูนิ้วไหมครับ
ครับ
ทีมงานผมชูนิ้วเขาบอกว่าถ้าได้เจ็ดชิ้นเดี๋ยวมีแถมทุนสำรองให้ตาเพิ่มด้วย
ครับ
เอาไหมตา เอานะเอานะเดี๋ยวขอธนาคารออมสินให้ตาครับทีมงานครับโจทย์สุดท้ายครับมาครับ
หกสิบนะเธอ
ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการครับอิฐของเราตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก้อนครับ ตาครับสู้ๆนะครับทุกคนครับปรบมือส่งใจเชียร์ตาแก่นด้วยครับ ตาครับ ทุกคนเชียร์ตาครับทุกคนเชียร์ตาครับ เจ็ดก้อนแตกให้หมดครับตาครับรวมพลังสมาธิตอนนี้กำลังเราอยู่ที่เท้าขวาเท้าเดียวครับ สุดแรงครับ ไม่มีข้อกังขาใดๆครับ ตาแก่นสุดยอดมากครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ